ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านสวัสดีเพื่อน FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม หนุ่มสายพระเที่ยววัดก็มา พามาที่วัดร้าง ปทุมธานีนะครับ วันนี้เป็นวัดร้าง สร้างสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เป็นวัดร้างติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศตะวันตก นะครับ ก็จะมาชมกันว่าข้างในมีอะไรมั่ง
เก่าแก่แล้วอ่ะประมาณ400กว่าปี
จ้ะ
ปลายสร้างปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาลูก
กรุงศรีอยุธยาก็กรุงรัตนโกสินทร์
ต้นรัตนโกสินทร์แต่ปลายกรุงศรีอยุธยา
ต้น ครับ
นะ
เก่าแก่ขนาดนั้นเลย
แล้วก็
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พา พี่น้องพาเพื่อนๆมาที่ อยู่พื้นที่ของ ปทุมธานีนะครับ ปทุมธานีเป็นวัดร้าง นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปข้างใน นี่ก็ขออนุญาตเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะได้พาดูว่ามีอะไรกันบ้าง
เป็นวัดร้างตั้งอยู่ใน ตำบล บางแขยง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมครับ ถูกสร้างขึ้นในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น สภาพในบริเวณ ด้านหน้านะครับ จะมีเจดีย์ นี่เป็นทาง ด้านที่ติดแม่น้ำ พระอุโบสถจะอยู่ ด้านหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออก วัดมีโบราณสถาน โบราณวัตถุ และศิลปะ อันทรงคุณค่า มากมายไว้ให้ศึกษากันครับ พระอุโบสถเก่าแก่อายุ หลายร้อยปีหลังนี้ มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ด้านหน้ามีพาไล หรือชายคาปีกนกที่ยื่นมาด้านหน้าครับ ประตูด้านหน้ามีทางเข้าเพียงทางเดียว หน้าต่าง จะมีด้าน ละ3บาน เป็นลักษณะโบสถ์แบบมหาอุดในอดีตครับ นี่บนพาไลจะมีลวดลาย ของช่าง ทำไว้ได้อย่างสวยงามครับ บริเวณโดยรอบๆยังเห็น ฐานใบเสมาทั้ง8ทิศอยู่ครับ สภาพโบราณสถาน วัตถุที่เหลืออยู่คือ โบสถ์ และเจดีย์ด้านหน้า ของพระอุโบสถครับ ที่ด้านติดแม่น้ำ มีขนาดเล็ก หน้าบันมีลวดลายปูนปั้น พันพฤกษาที่ เทพนม อยู่ตรงกลางสร้างใน สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ภายในพระอุโบสถ มีจิตรกรรมฝาผนัง ที่สวยงาม ฝาผนังก่อด้วยอิฐครับ มุงด้วยกระเบื้องดินเผา สภาพ ในโบสถ์ ครับก็จะมีพระพุทธรูป โบราณ ปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ พร้อมทั้งมีภาพ จิตรกรรมฝาผนัง ดูแล้ว สวยงาม ที่ได้ช่าง ชั้นครูฝีมือระดับ ยุคกรุงศรี มาวาดลวดลาย ได้อย่างสวยงามครับ งดงามชวนหลงไหลครับ โดยวาด เรื่องราว พุทธประวัติ ตั้งแต่อดีต เป็นต้นมา ร้อยเรียงออกมา ได้อย่างสวยงาม ส่วนด้านบนขวามือ ก็จะลบเลือนไปมากแล้วครับ ภาพจะไม่ชัด ลบเลือน และต่อมากรม ศิลปากรได้ยื่นมือเข้ามาบูรณะ ปฏิสังขรณ์ ตัวโบสถ์แห่งนี้ครับ และขึ้นทะเบียน ในปีพ.ศ. 2530 เป็นต้นมาครับ นี้ภาพ จิตรกรรมฝาผนังที่ยังชัดอยู่ยังสวยงามอยู่ครับ อยู่ด้านซ้ายมือ ด้านล่างจะมีหน้าต่างเพียง3บานเท่านั้น ฝั่งละด้านละ3บานครับ ด้านหน้าจะมีทางเข้าเพียงทางเดียวทางออกทางเดียว คนโบราณ สมัยก่อน เคยเล่าให้ผมฟังสมัยผมเป็นเด็กนะครับ โบสถ์แบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ก็จะเอาไว้ใช้ ในพิธีกรรมปลุกเสก ประมาณว่าปลุกเสกวัตถุมงคล ประจุ วัตถุมงคล ของ ขลัง แบบนี้ครับ และที่สำคัญเลย ผมเห็นมีภาพถ่าย ของหลวงพ่อเปิง ถ่ายในพระอุโบสถ วัดมะขามใต้นะครับ ในพ.ศ. 2456 เป็นภาพเก่าแก่ของหลวงพ่อเปิงนะครับ ยัง เห็น อยู่ในโบสถ์นี้ด้วยครับ
วันนี้เราก็มาเจอคุณยายนะครับ
จ้า
พอดีบ้านอยู่แถวนี้
จ้า
เดี๋ยวอยากจะถามคุณยายว่า ตรงนี้มีคนมาดูแลไหมมีพระอยู่ไหมครับ
ไม่มีพระอยู่เป็นของวัดชินเขาอ่ะ
ครับ
วัดชินเขาจะดูแลอยู่นะ
จ้ะ
วัดนี้เดิมชื่อวัดเจตวงศ์นะลูกนะ
เจตวงศ์ใช่ไหมครับ
เจตวงศ์เจตวงศ์
อ๋อเจต
คนจีนเขาสร้างมาสมัยปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาลูก
ครับ
หลวงพ่อเพชรเนี่ย400 กว่าปีเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะลูกนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็แต่ก่อนนี้มีอาจารย์รอดวัดเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะลูกนะ
อ๋อ
อยู่ริมแม่น้ำจะมีกุฏิอยู่แต่ตอนนี้ไอ้นั่นหมดแล้ว
ครับ
นะก็คือเก่าแก่แล้วอ่ะประมาณ400 กว่าปี
จ้ะ
ปลายสร้างปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาลูก
กรุงศรีอยุธยาก็กรุงรัตนโกสินทร์
ต้นรัตนโกสินทร์แต่ปลายกรุงศรีอยุธยา
ต้น ครับ อืม
นะ
เก่าแก่ขนาดนั้นเลย
แล้วก็ แต่ก่อนนี้วัดชินก็มี กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์อ่ะ
ครับ
ท่านเสด็จมาที่วัดชินมาผ่านริมแม่น้ำมาเนี่ยมาถึงนี่เรือเสีย
จ้ะ อื ม จ้ะ
แล้วท่านก็สร้างเดิมทีวัดเจตวงศ์เนี่ยวัดชินเนี่ยมี3 วัดรวมกัน
อืม
คือวัดเจตวงศ์1 วัด
ครับ
วัดไทย1 วัด
จ้ะ
และวัดมะขามใต้1 วัดวัดมะขามใต้ที่มี
อ๋อ
เกจิอาจารย์ก็หลวงพ่อ
มีรูปหลวงพ่ออยู่ด้วยใช่ไหม
อาจารย์เปิงอ่ะ
อาจารย์เปิงใช่ไหม
อาจารย์เปิงที่ปั้นอยู่ข้างในเนี่ย
ครับครับครับเจอแล้วเจอแล้ว
อาจารย์เปิงวัดมะขามใต้
ครับ
นะ
อืม
แล้ววัดเจตวงศ์แล้วก็วัดไทยวัดไทยที่มีหงส์อยู่ รวม3 วัดเนี่ยเป็นวัดชิน
ครับ
วัดเดียวกันคือกรมหลวงชินวัตร สิริวัฒน์ท่านก็เป็นผู้มาสร้างรวมวัดเป็นวัดประจำจังหวัดของปทุมวัดแรกของในจังหวัดปทุม
อ๋อ
เป็นวัดหลวง
อ๋อ ครับโอ้วัดหลวงตั้งแต่สมัย
แม้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคุยกับยายได้อีกเยอะ
จ้ะ ครับ
เพราะหนูจะได้ความรู้เยอะเอาไปเถอะไปลงก็จะได้เจริญ
อ๋อ
เพราะมีติดริมแม่น้ำยาวที่สุดมา
ครับ
วัดชินน่ะ3
ได้จ้ะ
วัดรวมกันเป็นวัดเดียวกัน
อื
นะ
มครับ
อาจารย์ชำนาญท่านเพิ่งมาเนี่ยท่านก็สร้างซ่อมสร้างเยอะแยะเลย
จ้ะจ้ะอันนี้คุณยายอยู่ติดโบสถ์เลยเนาะข้างหลังเนาะคุณยายเนาะ
นะ ข้างหลังนู่นน่ะที่มีธงชาติอยู่แต่ยายไม่ได้เจโบสถ์ยายจะมี
อ๋อ อ๋อ จ้ะ จ้ะ
คลองข้ามท้องร่องข้ามอยู่นะ
อื
จน
มครับครับ
ยายโดนสายไฟฟ้าแรงสูงยายก็เลยมาอยู่นี่
จ้ะ
อาจารย์องค์เก่าอาจารย์สวัสดิ์ท่านเป็นพระที่เกจิ ดีมากๆท่านก็เลยบอกให้ยายมาอยู่
ครับครับอืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวมี
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณครับคุณยาย
อะไรถ้าจะถามยายยายอยู่ตรงนู้น
อ๋อจ้ะจ้ะได้ครับได้ครับ
นะ ยายชื่อยายเกสรนะลูกนะ
ยายเกสรอยู่ตรงข้างโบสถ์เลยเนาะ
โอ้ข้างโบสถ์นู่นนะข้างโบสถ์เนี่ยนะ
ถ้าเพื่อนๆจะมากราบมาไหว้ก็แวะหาคุณยายได้
มาไหว้แวะเข้ามาแล้วโอ้ยขอโทษหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
จ้ะ
ไม่ต้องมาหายายหรอกถ้ามากราบได้เลย
ถ้าเจอก็แวะหาคุณยายได้ไงทักทายนะครับ
นะ ถ้าหนูจะมาหายายได้ลูกก็คุยกันในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
จ้ะ ครับขอบคุณคุณยายมากเลยครับขอบคุณครับครับผมครับผม
จ้าโชคดีมีโชคมีลาภนะลูกนะ
ขอบคุณคุณยายครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆที่ผมจะลง นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างยังเห็นฐานใบเสมาอยู่ ทั้ง8ทิศนะครับ เพื่อนๆ ที่จะเดินทางมา กราบพระ ขอพรนะครับก็อย่าลืม หาดอกไม้ธูปเทียนมา ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นวัดร้างไม่มีอะไรนะครับ วัดนี้ก็ จะอยู่ที่ซอยวัด ชินวราราม ตำบลบางขยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมนะครับ ทันทีมาก็ถนน345เลยครับ ถ้ามาจากทางบางบัวทองนะครับ ก่อนข้ามสะพาน ปทุม2อยู่ซ้ายมือนะครับเข้าซอยวัดชินวรารามสุดซอยเจอครับ